มาแบบรวดเร็วทันใจสำหรับโปรแกรมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ 2022-2023 ที่ในปีนี้เปิดฉากขึ้นไวกว่าปีก่อนๆ เนื่องจากในช่วงปลายปี 2022 จะมีการคั่นกลางด้วยศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์จะทำการแข่งขันในช่วงเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงปลายเดือนธันวาคม เกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกจะประเดิมสนามในแมตช์ Friday Night คริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลในวันที่ 5 สิงหาคม ส่วนในวันที่ 6 สิงหาคมจะเป็นการประเดิมสนามของอีก 7 คู่ ประกอบไปด้วยคู่หัวค่ำเจ้าสัวน้อยฟูแล่มน้องใหม่หน้าเก่าจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลรองแชมป์เมื่อฤดูกาลก่อน บอร์นมัธอีกหนึ่งทีมน้องใหม่เจอกับแอสตันวิลล่าลีดส์ยูไนเต็ดที่อยู่รอดแบบเหลือเชื่อพบกับวูฟแฮมตันเลสเตอร์ซิตี้พบกับเบรนท์ฟอร์ดเศรษฐีหน้าใหม่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมสุดท้ายที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเซาท์แฮมป์ตันและคู่ดึกสุดในคืนวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคมเอฟเวอร์ตันเปิดรังพบกับเชลซีส่วนในวันอาทิตย์มี 2 คู่โดยเป็นคิวของทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์คู่แรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดพบกับไบรตันส่วนคู่สุดท้ายของ week แรกเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตรียมต้อนรับการมาเยือนทีมแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทว่าก่อนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเปิดฉากขึ้นจะมีเกม FA Community Shield ที่จะเอาแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเรือใบสีฟ้ามาพบกับแชมป์ FA คัพที่ในปีก่อนเป็นหงแดงลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์โดยเกมจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนี้คิกออฟ 5 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยศึกชิงโล่การกุศลยังมีความพิเศษเพราะปีนี้จะครบรอบ 100 ปีพอดีถึงอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงสนามจัดการแข่งขันจากเวมบลีย์เนื่องจากต้องหลีกทางให้กับศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์ยุโรป 2022 ที่ตรงกับรอบชิงชนะเลิศพอดิบพอดีโดยเกมนี้จะโยกไปแข่งขันที่สนาม King Power Stadium สนามเหย้าของเลสเตอร์ซิตี้นอกจากนี้ ไนกี้ผู้สนับสนุนหลักลูกฟุตบอลของศึกพรีเมียร์ลีกได้เปิดตัวลูกฟุตบอลรุ่นใหม่ที่จะใช้หวดกันทั้งฤดูกาลนี้โดยเป็นการออกแบบย้อนยุคลูกฟุตบอลในอดีตเมื่อ 30 ปีก่อนมีลวดลายกราฟิกสีทองแดงน้ำเงินได้ใช้เทคโนโลยีที่ทำให้ลูกฟุตบอลพุ่งได้แม่นยำมากขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพในการพังประตู